ร่วมสนับสนุนโดย บีอิ้ง บอดี้ไลน์
โหไม่รอเลยอ่ะพี่น่า พี่น่า
พี่โก้ค่ะ รายการเรารายการกระเป๋าเดินทางเราจะถ่ายรายการอยู่แล้ว กระเป๋าเดินทางอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วจะไปเที่ยวอยู่นั่นจะไปช้อปปิ้งอยู่มาบุญคลองอยู่นั่นแหละ
โห พี่น่า อย่าไปซีเรียสเพราะพี่โก้ได้บอกเขาไปแล้วว่าให้ไปไว้ที่รูบี้
รูบี้แล้วตรงไหนของรูบี้นี่
รูป ร็อบบี้ไง
นี่เราก็อยู่
ร็อบบี้
เราก็อยู่ตรงรูบี้แล้วนะคะพี่โก้พี่โก้ลองดูสิคะ
อ่ะเอางี้ก่อนอื่นทักทายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
อุ้ยตายละคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระเป๋าเดินทางนะครับวันนี้เราสองคนเนี่ยก็มาอยู่ที่ห้องอาหารคองจูซึ่งเป็นห้องอาหารเกาหลีที่ซุปเปอร์สตาร์ระดับเรนบิ๊กแบงก็เคยมาที่นี่กันหมดแล้ว
กระเป๋าเดินทาง ก็ present มากเลยชื่อรายการกระเป๋าเดินทางแต่กระเป๋าเดินทางมันไม่ม
เออ ก็มาอียู่ที่รูบี้
ไปหาเลยรูบี้เธออยู่ไหน
รูบี้ก็อยู่ตรงนี้ไงรูบี้พี่
พี่เห็นกระเป๋าไหมคะกระเป๋ากระเป๋าเดินทางสองใบ
กระเป๋าเดินทาง สีดำสองใบ
เห็นไหมคะสีดำสีดำสองใบพี่เห็นไหมคะ
อ๋อเหรอ
ไม่เห็นเหรอพี่ เห็นไหมล่ะฝากใครจดชื่อไว้ไหม
ไปชั้นแปดเลย
ชั้นแปดมีห้องอะไรคะ
ชั้นแปดมีห้องอาหาร Roof
ใช่มีห้องอาหารลูฟเทอรัสบาร์
Terrace and Bar หรือเขาได้ยินคำว่า Ruby Robbie ของเราเป็น Roof
รูบี้ เธอออกเสียงยังไงตอนบอกเขา
Ruby
ฉันว่าห้องไปห้องอาหารลูฟของเธอแล้วจะไปหาอาหารโอเคปะชั้นนั้น
เออแต่รีบไปชั้นนั้นก่อนเลยรีบไปชั้นนั้นก่อน ฝากไว้ที่แบบว่า bellboy ให้แบบว่าไปที่วางที่ล็อบบี้อ่ะ
ไหนล่ะคะ โอ้ย วิพี่โก้พี่น่าเห็นแล้ว
อุ๊ย พี่น่า นี่ไง ดีใจมาก ในที่สุดก็เจอโชคดีนะเนี่ยที่ได้สกรีนคำว่าโครี่ไว้ตรงนี้อ่ะ
เจอแล้ว ตายแล้ว เขาก็เลย
ไม่งั้นหาไม่ได้โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่พี่โก้แล้วทำไมมันมาอยู่ที่ห้องอาหารลูปอิตาเลียนรีสอร์ทได้ยังไงคะเนี่ยคะ
พี่โก้ว่าเขาต้องเข้าใจผิด
พี่โก้พูดกับเขาว่าอะไร
ไปที่ โรบิท ไปวางกระเป๋าที่ รูบิอย่างนี้
สำเนียง
เป็นถ้าจะเข้าจะเป็นร้านลูบ
สำเนียง สำเนียงประเทศอะไรคะ
อิตาเลียนนะ
ล็อบบี้
ลูบิ ช่วงบี้อ่ะ
มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้เลยแต่เดี๋ยว
ลมมันติด
เดี๋ยวพี่โก้ของมีค่าอยู่ครบหรือเปล่า
อุ๊ย นั่นก็คือลาคาร่าทรีบล็อกบล็อกแป้งบล็อกไขมันเร่งการเผาผลาญพี่น่าทำให้เรามีหุ่นที่ดีกินก่อนอาหารแค่สิบห้านาทีนะเป็นสารสกัดจากหนีบหัวสารสกัดจากแอปเปิลแล้วก็กระบองเพช
อันนี้คือมีค่าที่สุดแล้ว
รผลส้มแขกถูกต้อง แล้วพี่นากินเข้าไปปุ๊บนี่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 ฉัน
ไหนไหมคะ
นี่นี่ฉันกินอ่ะนี่เหลือหกเม็ดกินก่อนอาหารสิบห้านาทีโทรไปเลยบอกว่าดูรายการกระเป๋าเดินทางมีโปรโมชั่นพิเศษศูนย์สอง
กินเข้าไปแล้วไงคะ อ๋อ มีอะไรคะ
สอง หก สาม ห้า เก้า หก เก้า มันก็จะเป็นเซตใหญ่อย่างนี้หรือเซตยังไงก็ถามเขาเองละกันแต่รับรองว่าลดมาก
โอ้โห ลดแลกแจกแถมสุดฤทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฮาน่าเห็นมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยพี่โก้หานั่นของนี่ไม่มีค่าเหรอคะเนี่ย
นะ ฮะ ว้าย มีค่าสิ
อูทับทิมเม็ดใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ
มัน พี่นา มันคือเขาเรียกว่าอะไรที่มาของแขกรับเชิญในวันนี้เลยนะ
ฮะ น้องทับทิม เดี๋ยวก่อนน้องทับทิมที่เขาเป็นแฟนสเตฟาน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 หรือเปล่า
อ่าฮะ เขายังไม่ยอมรับกันนะได้ข่าว
เขาบอกว่าเลิกกันแล้วหรือเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ก็เห็นแวบๆนะตะกี้เอาไม่รู้ใจหรือเปล่า
อ๋อเหรอเหรอ เหรอเหรอเหรอตายละงั้นเราไปหาน้องทับทิมกันเลยดีกว่าฮะแต่เมื่อกี้พี่น่าเห็นมีบีอิงด้วยพี่โก้พี่น่าหิวน้ำมากเลย
พี่น่าถอดคืนก่อนจ้าวงนี้หลายบาทอยู่ ฮะ โอ้ตายมาดียังไง
อุ้ยแต่เราน่าทานอาหารใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องกินก่อนอาหารหรือหลังอาหารหรือระหว่างอาหารได้หมดทุกเวลาเลย
อ๋อ
Being Body Line หุ่นดีไม่มีหน้าท้องเห็นโฆษณาเขาไหม
มีใยอาหาร หมื่นสามพัน มิลลิกรัมหรือเปล่า
เยอะที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ความหวานมาจากผลไม้เกรปฟรุต
อ๋อ อืม
กับแอปเปิลเขียว
แอปเปิล เลิศ
เออไม่มีน้ำตาลฮะแหวนฉันฉันเจอก็เป็นของฉันไปดีกว่าเฮ้ยกระเป๋าฉันยังไม่เจอนี่กระเป๋าฉันอยู่ไหนเฮ้ยพี่โก้พี่โก้พี่น่าเห็น
ถอดแหวนก่อนถอดแหวนก่อน ตบเลยนะ พี่นะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้นหน้าตามีพิรุธด้วยอ่ะเหมือนค้นค้นของอะไรอยู่ก็ไม่รู้พี่โก้ขา
นั่นแหละนางนั่นแหละตัวแสบอ่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่ไง
พี่โก้ขานั่นนะคะ
นั่นน่ะ
มีคนกำลังค้นอยู่ค่ะ
นี่นะ นั่นกระเป๋าแกนี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นางผู้หญิงเสื้อลายจุด
อุ๊ย
อุ๊ย น้องทับทิมไอริน
น้องทับทิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องทับทิม
พี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่
น้องทับทิมพี่ตามหากระเป๋าต้องนาน
กระเป๋าพี่หาย
อ๋อเหรอคะ
เนี่ย
ใช่เนี่ยกระเป๋าพี่เองเลยทับทิมจ๋า
ไม่พี่ <laughs> เท่าที่มันก็ว่าเห็น อยู่ข้างหน้าค่ะทิมก็เลยหยิบมาดูว่าแบบเอ้ยข้างในมีของใคร
เป็นของใคร
เอ้าแล้วทำไม
ใช่เห็น
ของพี่
ไม่หยิบ
ครีมอัน
เอง
ไม่หยิบใบนี้
นี้
นี่ไงถุงนี้คือพี่เปิดคลินิกลาลาน่าคลินิกถ้าเจอ
ไปด้วยล่ะ อ๋อ
อ๋อ
ถุงนี้นะส่งที่คลินิกพี่ได้เลยเจริญกรุงเจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งเลยจ้ะขายของ
อ๋อ
อืมค่ะ
ทันทีเลย
เลิศเลอ perfect
มีท่าละหนูก็เห็นอยู่
เออ เออ
อืม
เห็น
ขอบคุณมากเลยนะทับทิม
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่กำลังจะดูอยู่พอดีเลยว่าของใคร
ไหนๆก็ ไหนๆก็เจอกระเป๋าพี่แล้ว
ค่ะ
ทานข้าวกับพี่เลยพี่เลี้ยง
เออ
โอ้ยจริงเหรอคะ
ที่เจอเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ไปด้วยเลย
อุ๊ยเกรงใจจังเลยพี่นะ
อืม
ไม่เป็นไรพี่ให้ทับทิมไปเลย
อืมอย่างนั้นไม่ต้องการ
อุ้ยขอบคุณ
ไหนๆ
หรอกค่ะ
ค่ะ
อะเกรงใจ
อ๋อ
ให้น้องทับทิมไปเลยเอ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะนั่งก่อน
อน้องทับทิมของฉันน้องทับทิม
น้อง
ได้เลยค่
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยน้องทั
ทับทิม
ะ
บทิมนั่งเลยนั่งเลย
ชอบน้องทับทิมมาตั้งนานแล้วล่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่โก้
นั่งเลย พี่เอามาแบ่งน้องทับทิมด้วยนะแต่พี่โก้ไม่มี
นี่ นี่เขาติ่งนี้เลยจ้า
ฮะ
สาวน้อยในตะเกียงแก้ว
เออ
เอ
อ๋อใช่
พี่น่าได้ดูด้วยนะพี่น่าได้ดู
อ เขาเลิศจะ
จริงเหรอ
ด้วยนะ
ตาย
คะขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เรื่องนั้นหนูเต้นกระจาย
เออเออเออ น่ารักมาก
เลิศ
เลย
เต้นเก่งมากเลยน้องเอว
เต้นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
น้องมีเอวหรือเปล่าคะ เป็นยังไงน้องรักษาสุขภาพร่างกายยังไงทำไมหุ่นเป๊ะมาก
เฮ้ยเหมือนกับหุ่นดีขึ้นนะ
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังจะเปิดเปิดกล้องละครใหม่เพิ่งเปิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีการดูแลฟิตหุ่นนิดนึงค่ะ
อ๋อฮะ ตอนนี้เรื่องอะไรบ้างคะที่กำลังถ่ายอยู่
อืมมีเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้ทีมถ่ายละครเรื่องโทนอยู่อะค่ะเรื่องนี้จะเป็นละครเพลงด้วย
อื ม อืม
เล่นคู่กับพี่อ๊อฟชนะพลค่ะ
โอ
อุ๊ยออฟช้นะพลเป็นยังไงตัวจริงใหญ่ไหมเอ้ย
ย
โอ้ย
ตัวจริงแบบว่าสูงใหญ่
อะไรใหญ่คะ
ไม่ออฟเห็นในทีวีอะแบบ
ฟิตใช่ไหมคะ
ฟิตเออกล้าม
กล้ามก็เขาถ่าย
ใช่ช่วงนี้
ใหญ่ไหม
หนังสืออะ
พี่เขาฟิตอยู่ใช่
ซิกแพค
แต่ต้องร้อง
ถ่ายหนังสือ
อืม
เพลงจริงๆด้วยป่ะ
ร้องร้องเพลงค่ะต้องมีร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะเด่นตรงที่ว่ามีพี่ๆนักแสดงหลายคนที่ต้องร้องเพลงด้วยเพราะว่าเนื่องจากเป็นละครเพลงอะค่ะก็จะมีแบบ
อืม
ลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบเออเป็น
อืมอืม
feel บ้าน
เหมาะมาก
ทับทิมอัญรินทร์
ๆค่ะ
อยู่ในวงการบันเทิงนี้มากี่ปีละ
กี่ปีเหรอคะถ้าเกิดว่าถ้าเริ่มจากตั้งแต่เล่นละครนะคะถ้านับจากเข้ามาเล่นละครก็สามปีค่ะ
อือหือ
แต่คนก่อนนั้นจะบอกว่าโอ้ยนับทับทิมทำไมสวยขึ้นจนแบบสวยมากสวยกับกับตอนก่อนก่อนที่จะมาเป็นนางเอกช่องเจ็ดไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ๊ย อืมทำอะไรมาเหรอคะก็น่าจะเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเราโตขึ้นก็ต้องมีการรู้จักแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อือหือ
อืม
จะดูแลทั้งหมดเลยเสื้อผ้าหน้าผมการกินอาหารร่างกายดูแลหุ่นคือดูแลทุกอย่างนะคะ
เออพอพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวบ้างดีกว่าเราแบบว่ารายการกระเป๋าเดินทางเข้าไปนู่นไปนี่มาใช่ไหม
ค่ะ อือหือ
มีที่เที่ยวที่ไหนมาที่ยังอยู่ในความทรงจำของทับทิมเนี่ยแบบตลอดเวลานึกถึงที่นั่นเวลาสุดยอดอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืมยังแบบอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ย เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าแบบเอ้ยทับทิมชอบบรรยากาศแบบการไปกางเต็นท์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กางเต็นท์ที่ไหนอ่ะ
กางเต็นท์ที่เพชรบูรณ์ค่ะน้ำหนาว
อ๋อเหรอ
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวใช่ค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์
น้ำหนาวเพชรบูรณ์เดี๋ยวนะเขาค้อมันอยู่จังหวัดอะไร
เขาค้อก็เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อ๋อ
เหมือนกันค่ะแต่
เหมือน
อ๋ออ๋อ
ว่า
กัน
มันใกล้กันไหม
เขาค้อจะถึงก่อน
อ๋อเขาคอ
อ๋อ
แล้วก็
ก่อนแล้วก็น้ำหนาว
น้ำหนาวเลยไปอีกค่ะ
แล้วน้ำโหนกล่ะ
ไม่
ไม่มีนั่นหูค่ะหูพี่โก้ค่ะ
อ๋ออ๋อคนละอย่างกัน
ใช่ไม่ใช่เลย
คนละอย่างกันค่ะ
อ๋อ
โอ้ดีมากเลยว่า
ไม่ไปกี่วัน
ไปก็ประมาณ สามสี่ วันนะคะต่อครั้งใช่ค่ะนิดเดียวอุ้ยไม่แพงเลยค่ะโดยเฉพาะแบบไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายแพงไหม แล้วไปกางกับใครอ่ะ
กางกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่ชายครอบครัว
อ๋อเสียดายนะ
ทำไมอะคะ
เวลาไปกางอย่างเงี้ยเราน่าจะชวนเพื่อนๆไปเยอะ
ร่วมสนับสนุนโดยลาลาน่าคลินิกความสวยให้กันได้
ๆโอ้ยน่ากินมาก
อุ้ย
ครับ
เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เชฟ
ครับวันนี้อาหารที่มา
ะ
อ๋อ
present นะครับ เป็น
ค่ะ
pan fried foie gras กับ
อ๋อ
อ๋อ
polenta bread
อืม
แล้วก็มี
อ๋อ
black olive balsamic เคี่ยวจนมันเงา
อ๋อ
ทาน
อืม
อืม
ตัดกันฮะ แก้เลี่ยนได้
ค่ะ
มันคือตับห่าน
ใช่ครับ
นะครับอ๋อนี่คือเชฟเหงียนใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ครับเชฟจี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ เชฟจี้
เชฟจี้อ๋อแบบว่า
ใช่ครับ
นั่นมันเชฟเอียนเนาะไอกระทะเหล็กแต่เขา
ใช่ครับ
เออ
บอกเชฟเชฟจี้เนี่ยเข้ามาแล้วโดนจี้เลยนะเอ้ยไม่ใช่
ไม่
เชฟจี้นี่เป็นสุดยอดเชฟที่อยู่ที่นี่
ไม่ สุดยอดอาหารอิตาเลียนเลยค่ะพี่โก้ค่ะและจานนี้นะคะหน้าตาดีมาก
โอ้
จานนี้เป็น
เลย
vegetarian คือคนเป็นมังสวิรัติก็ทานได้
โอ้พี่หน้าเลยอ่ะ
ข้างในจะเป็น wild
ดีเลย
พี่หน้า
mushroom เป็นเห็ดป่ารวม
โอ
ผัดกัน้นะฮะ แล้วก็มาม้วนกับแป้งคาเนโลนี่
จ้ะ
เสิร์ฟกับซอส
อืม
mushroom เหมือนกัน
จ้ะ
โอ้พี่น่าชอบมาก
แล้วแล้วแล้วร้านนี้ล่ะคะเชฟของ
ตัวนี้จะเป็น
เออ
เชฟนะคะจ้ะ
แซลมอนครับตัวนี้ทานกับมัสซอสเป็น saffron แล้วก็ vanilla creme
ซัฟฟอนชอบซัฟฟอน
โอ้พี่น่า
แล้วก็
มาก
ไม่ชอบกินปลาเรากินกันสองคนได้
มี langoustine
เออ
อยู่ในซอสเคี่ยวด้วยกันครับ
อืม โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเชฟเห็นบอกมีโปรโมชั่นมีงานมีอะไรด้วยพี่โก้
อืม อุ๊ย ต้องอย่างนี้เลยพี่น่าวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบหก มีนาคมนะครับมาทานอาหารที่นี่เลยที่ห้อง
ค่ะ
Loop นะครับ Terrace and Bar ที่โรงแรมประทุมวัน Princess
โอ
ครบ สองพัน้ห้าร้อย บาทปุ๊บ รอชิงโชค ถ้าเกิดใครได้นะครับ รับไปเลย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปช้อปปิ้งที่พารากอนฟรี
เดี๋ยวแถมให้อีกบาทหนึ่งเป็นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยมีที่ไหนแจกอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่นี่เขาใจป้ำมากเลยที่ห้องอาหารอิตาเลียนนะฮะ
งั้นเชฟเชฟจี้จ๋าไปเอามาให้ครบ สองพันห้าร้อย เลย
ได้
ขอหนึ่งสิทธิ์เดี๋ยวนี้
เออ
ครับ
จัดมา
เออ
มากครับ
เลยนะ
เอาให้ครบห้าพันดีกว่าพี่นะ ฉันขอสิทธิ์หนึ่ง
พี่โก้ค่ะโฟกาไม่ดีกินเราอ้วน
เออ เออแต่ฉันมีลาคาร่าทีบ็อกฉันกินได้
อย่ากินเลย
อุ้ยแต่จริงๆแล้วควรจะตักให้น้องก่อน
ตักให้น้องทับทิม
คุณน้อง
โอ้
น้องทับทิมอยาก
คะ
ค่ะขอบคุณ
ลองชิมไหมเรา
น้องทับทิมกินนี่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะน้องทับทิมเอานิดเดียวพี่น่าจะ
คะ พี่น้องทับทิม พี่น้องทับทิมเอาหอยละกัน เออเอาหอย
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่โก้
แหมอันไหนดีๆล่ะตัวเองกินอันไหนเออ
อุ้ย
<laughs> ได้
เห็นไหม
ปลานี้
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ให้
ปลานี้แบบว่าน้องทับทิม
พี่อาน่าได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกินไปกินค่ะ
อย่าเลย หมูกุ้งก็อย่าเลย
ชิม
ฮะ
แครอทนะแครอท
ผักทานทานผักจะได้ดีต่อสุขภาพเราอยากหุ่นดีนะเรากินผักเยอะๆ
อร่อย
เออ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
แล้วเราแบ่งกันสองคนเนาะ
พี่น่าตักโฟกัสบ้าง่สิ
นี
อืม มาถ่ายโรงแรมก็ว่าดีอย่างนี้แหละ
ฟัวกรา
ฉันชอบมาก
<laughs>
เพราะอาหารโรงแรมนะเป็นอาหารที่อร่อยมากเลย
อร่อยอะเรามาคุยกันเรื่องกับน้องทับทิมต่อดีกว่า
ลืม
ได้ค่ะ
น้องทับ
ไปแล้วนะเนี่ยน้องทับทิมเราคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
คุยเรื่องเอ่อท่องเที่ยวอยู่มีละคร
ใช่
เออ
แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวค่ะพี่
เขาไปน้ำหนวกอะไรนะอย่างเงี้ย
น้ำหนาวค่ะพี่โก้
น้ำหนาวน้ำหนาวพี่จะพูด
อ๋อ ที่เพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
มีไหมแบบของที่ต้องติดไม้ติดมือติดตัวไปเนี่ย ทั้งหมดสิบอย่างที่ติดไปเวลาไปท่องเที่ยว
โอ้ คิด
จริงๆถามแค่สามอย่าง
คิดนานมากอ่ะสิบเลยเหรอโอ้ย
ปล่อย ปล่อยเราพูดเป็นสิบอย่างอ่ะลดเหลือสิบอย่างไอ้สามอย่างพอ
ไม่เอาสิคิดยากนะคะหนู
ปกติทุกเทปอะสามอย่างแต่เทปนี้นางจะกินไงนางขอสิบอย่างพูดไป
อือหือ
เออ
เลย
อืมนี่น่าล่ะอร่อยนี่เอง
ครับทิมตอบจบนี้หมดจานอ่ะ
ของเขาอร่อยจริงๆอ่ะต่อเลย
ได้ค่ะอร่อยค่ะ
สามอย่างอะอย่างแรกอย่างแรก
สามอย่าง
อย่างแรก
พูดช้าหมดนะ
เอากล้องถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ
เพราะเป็นคนชอบเก็บภาพเอาแบบภาพบรรยากาศวิวต่างๆอะไรอย่าง
อือหือ
อืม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 
เงี้ยค่ะ ก็ต้องมีกล้องถ่ายรูป
อืม
มีโทรศัพท์
อือหือ
อืม
โทรศัพท์มือถือไว้แบบว่าถ่ายรูปปุ๊บอัพลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก
แชทกับแฟนส่งรูปอินสตาแกรมเฟซบุ๊กอะไรเงี้ย
อัพอัพโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ค่ะเผื่อแบบว่าแฟนแฟนละครหรือว่าแฟนคลับจะได้ดูติดตามได้ด้วยแบบเอ้
อืม อืม
อืม
ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะ
โปรโมทประเทศไทยอีกเนาะ
ใช
ใช่
อ่าและอย่างที่สาม
่
อย่างที่สามเหรอคะ
คนถ่ายรูป
<laughs> ก
เอ็อ็
<laughs>
คงเป็นครอบครัวดีกว่าค่ะถ้าไปเที่ยว
อ๋อ
อย่างที่สามเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่ชายใช่ค่ะ
ครอบครัว อ๋อ
อืมนี่ที่เมื่อกี้ที่ทับทิมพูดถึง
อืม
<laughs> กับใจให้มะนาวฉันนะตัวเองเอาทั้งชิ้น
เออ อ่า
พูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
เคยมีเรื่องมีข่าวว่าทับทิมเคยแจ้งความเรื่อง
อ่ะฮะ
Facebook ถูกโพสต์ Facebook อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยคะ
อ๋อใช่ค่ะคือจริงๆไม่
นี่เลยนางตัวแสบอยู่นี่อ่ะ ที่มันทำน่ะ
คือจริงๆเราต้องต้องอยากจะบอกแบบทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนคือเรื่องพวกเนี้ยคือเหมือนกับว่า
จ้ะ จ้ะ
มันก็เหมือนกับดาบสองคมเนาะอินเทอร์เน็ตเราต้องรู้จักการเล่นให้ดีคือแบบว่าเล่นของเราก็คืออย่าไปแบบทำให้คนอื่นเสียหาย
อืมอืม
หรือว่าอย่าไปกระทบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างทับทิมก็คือตอนนั้นที่โดนคือเหมือนกับว่าโดนเอ่อนำชื่อแล้วก็รูปภาพที่ทับทิมเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือหือ
ไปเปิด account ใหม่ไปเปิด Facebook Account ใหม่
อ๋อก็คือปลอม account เราให้คนคิดว่าเป็นเราอย่างเงี้ย
อ่ะ
เป็น
ใช่
เหรอจ๊ะ
ทับทิมปลอมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ถูกต้องคือไม่
เป็นทับทิมปลอมแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะนี่ของแท้
เออเออพี่น่าคืนฉันแต่ฉันลืม
ของฉันยังไงต่อคะทับทิมคะ
ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วก็จะมีแบบที่มีปัญหาก็คือมีอยู่ account เดียว
อือหือ
ที่เขานำไปใช้โต้ตอบกับอีกบุคคลหนึ่งในเชิงชู้สาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเคยเลยกลายทำเป็นว่ามีคนอื่นมาต่อว่าทีมว่าไปแย่งแฟนเขา
อ๋อแล้วทับทิมอยู่ดีรู้ได้ไงว่าเขาไปทำให้เราเกือบโดนตบเนี่ยค่ะเมียเขาจะมาตบเราได้นะคะอย่างเงี้ย
ซึ่งมันไม่ใช่ไงคะก็คือ ก็ทราบ ทราบเพราะว่าอย่างแรกคือมีคนเข้ามาว่าทีมแล้วเอาโอเคตอนนี้เราก็เริ่มเอะใจแล้วไงคะว่าแบบเออมันมีปัญหาแน่นอนเราก็เริ่มคอยเช็คดูว่าเอ้ยมีอะไรยังไงปัญหาเกิดจากตรงไหนแล้วก็บวกกับทัพทีม
อืมอืม
อ๋อ
มีน้องๆพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนที่น่ารักอะค่ะก็จะคอยเช็คคอยตามให้ด้วยว่าแบบเออต้นตอมาจากไหนเป็นใคร
อืม เช็คให้ อ๋อถ้าอยากเป็นแฟนคลับของทับทิมจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อันไหนคือของจริง original เลยที่แบบเวลาตามทวิตตี้หรือว่าตามแบบเฟซซี่หรือว่า
ก็ตอนนี้
อินสตากี้อย่างเงี้ย
คือ Facebook เนี่ยทีมไม่ค่อยได้เล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะก็ยังมี
อ่า
Account อยู่แต่ถ้าเกิดว่าที่จะเล่นเองบ่อยๆก็จะมีเอ่อ Twitter กับ Instagram ใช้
อ่าฮะ
แอท อัญรินสวีทค่ะ
อะอะไรนะ
อัญรินสวีทชื่อเขาทีมอัญรินแล้วก็สวีท
อัญญรินสวีทอ๋อ
เคล็ดลับความสวยความงามกับลาลาน่าคลินิกความสวยให้กันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้อจิติรัตน์นะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องคำถามคำตอบเกี่ยวกับความงามกับลาลาน่าคลินิกความสวยให้กันได้ค่ะ คุณหมอคะวันนี้มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเคยได้ยินมาว่าโรคน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยจริง ๆ แล้วมีหรือเปล่า แล้วมีอาการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วโรคน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยค่ะคนทั่วไปชอบพูดกันเพราะว่าเวลาเขาคันเนี่ยแล้วเผลอไปเกาเนี่ยน้ำเหลืองก็จะไหลออกมาตามแผลแต่จริงๆแล้วมันคือโรคภูมิแพ้ของผิวหนังอะนะคะเกิดจากกรรมพันธุ์ที่เขามีหรือว่าเขามีอาการคันตั้งแต่เด็กมีอาการแพ้ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนโตอย่างเงี้ยค่ะวิธีการหลีกเลี่ยงที่สำคัญเลยก็คือจะต้องอ่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะแพ้ เช่นถ้าเขารู้ว่าเขาจะแพ้ขนสัตว์ก็ไม่ควรที่จะเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวหรือว่าเข้าใกล้นะคะ ในกรณีที่เป็นมากๆเนี่ยแพทย์ก็จะจ่ายยานะคะ ทั้งยารับประทานแล้วก็ยาทา
ตอนนี้หัวใจเป็นสีอะไรจ๊ะน้องทับทิม
สีสดค่ะ
อืม
สีสดเห็นไหมคะเขาเข้าใจตอบนะจ๊ะ
ไม่แต่จริงๆเขาทีมก็ไม่ได้เป็นคนที่ปิดอยู่แล้วนะคะพี่ฮาน่า
อืม
จะเป็นคนที่แบบ
เปิดมากเท่าที่เห็น เปิดมันชัดเจนนะจริงๆเขาเป็นคนไม่ปิดจริงๆไม่แอปทับทิมไม่ใช่
ไม่ไม่
ไม่แอป
คนแอป
ไม่ปิดนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าแอปเนี่ยแบบเราจะดูเลยอื้อหือนี่แอปมากแต่เขาเป็นคนแบบว่าน่ารักแล้วเป็นคนที่แบบ
เขาก็ตรงไปตรงมาไงแล้วเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้เอออ่ะแล้วเมื่อกี้ไงต่อ
เป็นเป็นคนที่น่ารักอ่ะ เออ
ค่ะก็ก็ไม่ได้ปิดถ้าเกิดว่ามีแบบพี่ๆมาถามทิมก็ยินดีตอบค่ะ
เออแล้ว
ประมาณ
อืม
ช่วงนี้คบกับใครอยู่หรือเปล่า
นี้ <laughs> เรียกว่าเอ่อคุย
เออยัง เออ
คุยอยู่ค่ะ
อืม ชอบปกติชอบคนแบบหน้าจีนๆลูกครึ่งหรือว่า
นี่เธอไม่ต้องไปคำถามนำทางขนาดนั้นปีที่แล้วที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งลงข่าวว่าเขาก็ยอมรับว่าคบกับน้องสเตฟานอยู่
เออ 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 อ๋อสเตฟาน
เอ อ
อุ้ยคนนี้น่ากินมากเลยนะเอ้ยหน้าหล่อมากเออ
อย่าให้เขา
ค่ะ
แสดงว่าชอบ
ได้เจอเลยนะคะ
แสดงแบบสไตล์แบบลูกครึ่งอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะก็งง
ไม่จริงๆเขาที่ <laughs> ไม่ไม่ได้มีสเปคค่ะพี่เกิดจากอาศัยแบบว่าการคุยกันการรู้จักกันมากกว่าค่ะว่าแบบเออ
<laughs> งงคำถาม เออ อ๋อ
สื่อสารแล้วคลิกกันนะเนาะ
เป็นยังไงเข้ากันได้หรือเปล่าใช่ค่ะ
แล้วแม่ล่ะ แม่ไม่กระโดดเป็นนักกีฬาเขตห้าบล็อกหน้าเน็ตเลยเหรอ
แม่ล่ะโอ้
ฮะ
โอ้นั่นสิ
ไม่
แม่ตามไปทุกที่เลย
ก็ก็ไม่นะคะไม่
ฮะ
เออ
คือจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆทุกคนคุณแม่ก็จะเจออยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมา
อ๋อ
อืมคุณแม่ก็ได้เจอพี่สเตฟานด้วยได้ดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ก่อนนะคะ เจอค่ะใช่ คุณพ่อคุณแม่ก็เจอตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่ตอน
อืมต้องคอยสกรีนด้วยไง
เออ
ทำงานกันก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าที่เราคุยกันก็โอเคผู้ใหญ่รับทราบหมดคุณพ่อคุณแม่รับทราบที่บ้านครอบครัวรับทราบ
สเตฟานนิสัยเขาเลยนะเป็นคนตรง
ฮะ อืม
พูดตรงชัดเจน
เคยคบกับเขาเหรอคะ
เคยแป๊บหนึ่ง <laughs> จริงๆคือไม่แอปไงบางคนจะแบบว่าประดิษฐ์เยอะ
เออ เออ เออ
บางทีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นฝรั่งอ่ะอืมก็โอเค
อืม เห็นไหม
ขาวเลย
ชอบตรงขาวเนี่ยแหละนะ
ใช่
เออ
อ่ะอ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องมั่ง
ดีดีดี
เออ
เออ
อ่ะ
นี่
เราพูดถึงเรื่องอะไรแล้วนะ
เรื่องความรักไปแล้ว
เออ เออ
เรื่องของสามสิ่งไปแล้วเรื่องทิปไปแล้ว
เออ ก็จบรายการได้แล้วนะได้กินกินซะ
ค่ะ หมดแล้วเหรอเอ้ยมีมีละครเรื่องหนึ่งของหนูลืมบอกไป
ก็ครบหมดแล้วที่อยากจะรู้เรื่อง อ๋อลืม
นี่ไงฉันกำลังจะให้
ว่า
เออเออเออ
แนะนำว่าน้องมามายมมะนาวมาปัง
เขาชื่อทับเต็ม
ทับทิมค่ะพี่
น้องทับทิมของพี่มีอะไรจะ
กินปลาเข้าไปเยอะๆเออ ไม่งั้นจะสั่งของหวานเป็นแปะกลวยให้ด้วย
ก็ฉันกินไม่ทันเธอฉันกำลังถามถามอยู่เธอก็หยิบนู่นหยิบนี่หยิบนู่นหยิบนี่
นี่เป็นสัมภาษณ์แขกรับเชิญไม่เคยเรียกชื่อแขกถูกเลย
ฉันเรียกมาตลอดถูกเลยนะชื่อน้องทับทิม
เออ เออ
นี่ฉันใส่ทับทิมอยู่เลย
อ่ะตอนนี้ผลงานอะไรนะที่จะมาโปรโมท
ก็เอ่อตอนแรกบอกโทนไปแล้วใช่ไหมคะที่กำลังถ่ายอยู่แล้วก็
ใช่
ช่วงปีนี้ค่ะก็มีเปิดละครเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งอายารักษ์ค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้ดังมาก
อุ้ย ตกใจ
ดังแบบว่า
ชอบมาก
เล่นเป็น
พี่อาน่าชอบเรื่อง
เรื่องนี้
ตัวไหนเล่นเป็น
นี้เหรอคะจริงเหรอคะ
ชอบมากชอบมาก
ตัวไหนในเรื่อง
รับบทเป็นหนูอีทค่ะ
หนูอีทวันนั้นเราเจอหนูแดง
โอ้ ย
อีท
จำได้ไหม
เรื่องหนูอีทคือตัวไหนอะ
หนูอุ้ยพี่โก้หนูอีทนี่บทเด่นมาก
คุณหนูอีท ทันตะวันเนี่ยค่ะทันตะวันที่จะเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะคะ
บทเด่นมาก
ตาย
ของของเราเล่นแบบ
สนุกมาก ไปดูนะ
จริงเหรอพี่โก้เคย
เออ
เคยดู
เพราะว่า
ดู
หรือเปล่าเคยดูหรือเปล่า
เป็นเป็นละครรีเมคด้วยเขาเคย
ฉันจำได้อะไรฉันจำพี่นกจริยาได้ใช่
เคยสร้างมาก่อน
หูเขามีหลายรุ่นตอนหลังมาเป็นนี่ไงพี่กวางใช่ไหม
ป่าวะ แล้วก็ แล้วมีชายช
อ่าใช่
กวางชน
ปัญโยดมป่ะ
ค่ะมีพี่กวาง
กวางกวางกมลชนก
มี
ได้ดูหรือเปล่า
ฉันรู้แต่ว่าละครเรื่องเนี้ยแบบ
ดังมาก
มันผูกเรื่องได้แบบอุ้ยน้ำเน่าแต่แบบว่าชอบมากเลยอ่ะ
กี่ภาคกี่ภาค
เป็นเรื่องที่เข้มข้นมาก
คนไทยชอบแบบ เออ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือแบบว่างานเนี่ยทั้งปีเลยเนาะคือถ่ายละครเจ็ดวันเลยป่ะตอนนี้
เรื่อยๆค่ะพี่โก้ ก็ถ้าสองเรื่องตอนนี้ก็คิวเจ็ดวันนะคะ
เขาตลอดเลยอ่ะเขาไม่มีแบบห่างหายไม่มีพักไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มาริยาสาม ดีใจมาก
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ตื้นตัน ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะที่ให้คิวมาออกรายการพี่อ่ะ
โอ้ยยินดีค่ะ
คิวหายากมากกว่าจะหลอกมาได้เอ้ยกว่าจะเชิญตัวมาได้
ไม่สิ ยินดียินดีค่ะถ้าเกิดว่าพี่โก้กับพี่ฮาน่าอยากเจอหนูอีกเมื่อไหร่บอกได้เลย
โอ้
อยากเจอเรื่อยๆเลยล่ะเพราะ
อืม
ได้เลยค่ะ
พี่โก้เขาอยากเจอสเตฟาน ก็เลยอยากเจอเรื่อยๆ
มา วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยไม่ว่าจะเป็นลาคาร่าทรีบ็อกนะครับโทรเลยศูนย์
ค่ะ
สอง สอง หก สาม ห้า เก้า หก เก้าครับ
Being Bodyline ค่ะกินเยอะขนาดนี้ก็ต้องพึ่ง Being Bodyline นี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ลาแล้วนะหน้าแย่ๆลาแล้วหน้าไม่ดี
ตกลงมาชื่อลาแล้วนะเหรอ
ชื่อลาลาน่าคลินิกค่ะ
เออแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะ อุ้ยลืมของทับทิมนี่มา
นั่นก็
อ๋อ
ให้ทับทิมไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือนี่เลยครับห้องอาหารนะครับลูปครับ Terrace and Bar ที่โรงแรมปทุมวัน Princess นะครับที่ได้เอื้อเฟื้อทั้งอาหารแล้วก็บริการอย่างยอดเยี่ยมเลยใครที่สนใจมาทานอย่าลืมนะครับ
ใช่สิบห้ามกราถึงสิบหกมีนาคมค่ะ
ครับ สองพันห้าร้อย บาทได้หนึ่งสิทธิ์นะครับชิงโชคไปเลย
ใช่หนึ่งสิบ ได้ไปเลยเก้าหมื่นเก้าเออเออ
คือแสนหนึ่งอะปัดเศษไปเลยอะ
แสนหนึ่ง
ปัดเศษไปเลย
ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวห้องอาหารอิตาเลียนแล้วอร่อยมากขอบอก
เดี๋ยวฝากให้ให้บาทหนึ่งเนาะ
ใช่
เออ
เนาะแล้วสุดท้ายนี้นะครับใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา
จ้ะ Facebook
ไม่ต้องไปก๊อป Facebook น้องทับทิมแล้ว
จ้ะ
ช่วยหน่อยเถอะไปกด
ช่วยก๊อปของเรา
search คำว่ากระเป๋าเดินทางแล้วกดไลค์ตอนนี้มีแค่สิบเอ็ดคนเอง
เดี๋ยวหนูไป search เดี๋ยวหนูไป search หนูไปกดไลค์ด้วยหนู
เราเพิ่งเปิด เราเพิ่งเปิดเรา
สิบสองนะ
ไปกดไลค์
สิบสอง
เออตอนนี้คนเริ่มเริ่มเยอะแล้วนี่โปรโมทเยอะนะนี่จริงๆนะมีเพื่อนคนนึงมีต้องได้ต้อง
ค่ะ
ห้าพัน กดไลค์ฉันอันนึงเถอะขอร้อง
เออ
จะได้ตามเรื่องราวของกระเป๋าเดินทางว่าเดินทางไปที่ไหนบ้างทั่วโลกเดี๋ยวจะมีงบไปต่างประเทศแล้วนะแต่ถ่ายเองนะใช้กล้องมือถือถ่าย
ใช่ มีเรื่องราวดีๆใช่ ถ่ายถ่ายเองงบของเราออกเองเลย
อืม
สปอนเซอร์คนไหนใจดีโทรมาได้นี่นะคะศูนย์
เออ
แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่งโทรมาขอโฆษณา
เออดูเนี่ยตามรายการด้วยนะจะโทรมาสั่งซื้ออะไรก็ได้ทุกอย่างขายทุกอย่างเลยตอนนี้
ตามรายการเลยค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วนะกับผมทับทิมนะ
อ่าไปไปไป ขอบคุณน้องทับทิมมาก
ค่ะยินดี
ขอบคุณมาก
เลย
ค่ะขอบคุณ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ